เ,เก็บเฮนเนอร์ไปน้องเนอร์ไปแก้แพทเหลืองเพ็ยชันโรทรมัสลุมนี่ต้องขึ้นไหมพุ่นมือวานี่คนมาหลงปลาเนี่ยปลาท่อ กินไปโอนั <c ute> ่นฮะอะโอ้นี่เห็ดเหลืองป้าดฮึให้เป็นหลังอ่ะนู่นนี่เห็ดชนเข่านี่นี่แม่แม่บ้านเราพงษ์แถวนี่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 คนละป้าดนะนี่คนละทางไหนมั้งนะ นี่นี่เนาะนี่ขอรูปหอยน้นเอเอในบระเทศเราหางข้างในปลาตัอเดิมน่ะัน <c oughs> นี้เอาไปตากแห้งไว้เลยอือฮะไปตากแห้งไว้มันมันแห้งไวเ้เฮ็ดนี่น่ะนเต็มเลยไปพัดใส่น้ำมันหอยแกเาะไรปนนั่นที่ยวนี้คนฝรั่งเขานิยมกินเลยของห้<ฮ>องเซ็นเทลอือฮมันราคาแพงฟอดหนึ่ง พอหนึงเนสามสี่สิบเขียนหมดนะข้างขวาไปข้างขวาเออใส่ฮะเธอเห็ดเชิญท่โอ้ยข้างบนเหดนั้นน้นมันีขงบนม่เนียบกกระหอกอ๋อไปใส่มือนะ่ครับปั้านเห็ดยังนะไปเห็ดยังเห็ดทิ้งไปยังเฮ็ดยังนะ เขาเพิ่นเฮ็ดขนเม่นนี่เฮ็ดขนเม่นนนบ่เนาะได้ละเนาะอันนี้อันนี้เฮ็ดยังเฮ็ดขนเม่นบ่ห้องขึนเออห้องขึ้นบ่ไงห้องขึ้นาะเออแม่นะฮะนี่เฮ็ดขนเม่นเฮ็ดเม่นของห้อนี่เฮ็ดสปาเฮ็ดนอของเรา พูดนะแี้วมันเหลวหมดเลยนั่นเหลวหมดเลยพุดนะ่นั้นนะป้าเด้อใชได้เลยพุดนะพูดนะเหลวมดเลยอือนั่นแหละจีวตาร้องคดีโอ้เขียวอะไรเดียวอะไรเขียวอะไรป้านี่นะพูดนะนี่ก็แม่ร้ขนาด

เออขั้นไปลวกแล้วมันบ่อยากนั่นนะมันจางนะมันค่อยล้มแต่ได้น่ะอย่านึ่งลวกอย่างหนึ่งบ่ลวกโอ้โหต่างกับป่านฝ้าครับนี่เนาะลวกแล้วรสชาติมันดันไหมเนาะรสชาติเฮ็ดออกหมือโอ้โหปลางามงามเออเขากรดห้อยอันนั้นห้อยห้อยแมงอะไรห้อยห้อยเม็นห้อยห้อยอย่างก็ห้อยกระหอกก็เม็นไปข้างหน้าเราเลี้ยวขวา ปลาเรามายุงมัยังปันมีปลาเฮดเมนมั้งเหรอนข้านเข้าไปมันพว่เฮดเฮดที่มันเน่าตะเปิดตะปาพี่น้องนี่พงนะตรงนี้นะพงเาดะเอะม่ได้นะดลาลัน พอเฮ็ดเหรินจืดนะเอามาสาไปเนาะเออฮะสดายเนาะเฮ็ดลำๆทั้งนั้นเลยเฮ็ดกินขาวนี่ชุดลำเลยเฮ็ดกินขาวไก่มันไกยเฮ็ดบ้าแล้วนาะเฮ็ดมันอยู่ขวามือคนน่ะนั้นเลี้ยวขวาอันนั้นขวากวางกวางนอนห้อยกวางหน่อยหน่อยมันมักอยู่บนเลยเตะตาดีกว่า อันนี้เห็ดขิงขาวเลยเหนาะเลยเฮ็ดขิงขาวอยู่บนนี่หลายๆนะพงศ์ป๊อเดี๋น่ะอันนี้ของเชนโตรมัสลุมนี่นี่มันไม่กล้าเขาชุดมากเลยนี่เออเอออยู่ทางนี้ทางนี้หลายมาท้งนี้อือนี่เฮียหมเหลืองไหมจีน้อยเนาะถึงว่าเฮ็ดเหลืองเขาขายอยู่ตลาดเฮ็ดเหลืองเผาเลยสามสิบปลายเลยห้สี่แปดสิบบนนั่นเนาะบางคข่างมอง แปดชิบเหรียญต่อป้าป้อนเขาเองป้อนหนึ่เกือบพันบาทวะเนี่ยมนเก็บไปกินบ่ได้ไปขายโอ้ลงลงลงเออลงเห็ดเออ้งเห็ดเออเออลงมาาหเห็ดเออลง มันอยู่ขึ้นลงเลยคักเนาะออกกําลังกายดีขนาดได้แล้วได้พอกินได้พอกินพราะอยู่ลงมันลงไปเลยนได้พอกินเพอละเราเออไปแล้วเลยออฮะมันเป็นใจอากาศที่ตลอดมันจะคักขนาดเนาะเฟซบุ๊กเออเดี๋ยวนี้เฟซบุ๊กเนี่ยเออ โอ้จ oh, like no ึงว่าน้อยบอเห็นเอาเอาโพสลงเอาเอาอันลงยูท <no one. S 2> ูบเดี๋ยนี่เห็นไหมโอ้เพิ่นไปเล่นทางเฟซบุ๊กหรือเปล่าโอ้굿อดะอันเฟซบุ๊กเขายังบม่ได้เอาเข้าอันสร้างรายได้เถอะหลายคนแนะนำอยู่เขาเล่นยูทูปก็บมวนอยู่ยูทูปมันอันทั่วโลกมันเขาอยากหู้อยากหาเงินโคเข้าไปยูทูปมันมีความหู้หลายอย่างยูทูปเวลาเขาอยากหู้อยากหาเงินโคตเข้าไปหา อันนี้อันนี้ประมาณทุ่มแล้วเนาะทุ่มแล้วบ่นานพอาะเรกินโมงลมเหม็นหัวทุ่มแล้วบ่จะมาปลาทุ่มปลาแล้วนะทุ่มปลาแล้วเนี่แจ้งอยู่วันหน้าวันหน้าห้าหกโมงแรงก่อนโมงเย็นก่อนมืดละโอ้นี่นี่เห็ดมันเลยนันเห็ดมันเหลืองเลยนี่ อ่าพบกันเท่านี้แล้วพี่น้องเนอะพบกันคลิปหน้าเนอะอไปเดี๋ยวไปกินก้อยป่าต่อ,อ